กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่กับผม Zero Sonic กันอีกเลยนะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนเอ่อ เอ่อการเล่นมุมกล้องแล้วก็ การใช้เอฟเฟกต์ตัวหนังสือนะครับเป็นคนเขา request มาเยอะเหลือเกิน นะฮะก็ เห็นมาหลายครั้งแล้วครับก็อดอดไม่ไหวนะครับที่จะ ทำคลิปไม่ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ก็เลยมา ถือโอกาสตอนดึกๆเนี่ยแหละทำคลิปแม่งเลยนะครับรอแป๊บหนึ่ง โอเคมาละ ยังไม่ทันได้ทำคลิปเลยเลยโอเคอาจจะพูดเบาหน่อยดึกแล้วอ่ะ new composition อ่ะอันนี้ไม่ต้องทำตามก็ได้เพราะยังไงเราก็ต้องทำอยู่แล้ว อ่ะอย่างแรกที่เราจะมาเล่นมุมกล้องก็คือการ อ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอ่ะอย่างแรกเรามี object object หนึ่ง เดี๋ยวหา object หรือพวกอะไรโมเดลอะไรมาก่อน อ่า ได้รูปเพชรมาแล้วอันนึงนะฮะ อ่ะ ทีนี้เราจะเล่นมุมกล้องยังไง ก็คืออันนี้ก็คือเราไม่ได้ อันนี้เราไม่ได้อะไรวะ เราไม่ได้ใช้มุมกล้องหรือเอออันนี้ยังไม่ได้เปิดมุมกล้องนะฮะจะคือไม่สามารถซูมได้หรือไม่สามารถทำหมุนอะไรได้ อย่างมากก็แค่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแค่นั้นเองนะครับ นะ อ่ะแต่ถ้าเราเปิดใช้กล้องนี่จะเป็นยังไงให้เปิดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า เอ่อ ทรี ดี layers นะครับส่วนนี้ก็จะเป็น motion blur นะครับโอเค อันนี้ motion blur ก็อย่าไปเพิ่งพูดถึงแต่ว่า เห็นหลายคน แล้วก็รุ่นน้องผมคนหนึ่งนะครับก็ ไม่ค่อยเปิดนะฮะแนะนำให้เปิดด้วย อ่าแต่ว่า พอเปิดแล้วใช่ไหมล่ะไปดูตรงนี้ครับคลิกค้างไว้แล้วก็ ซูมเข้าซูมออก เล่นกล้องได้แล้วนะครับแต่ว่า มันก็เออเนี่ยเล่นกล้องได้แล้ว จะซูมเข้าซูมออก จะหมุน ซ้ายหมุนขวาเครื่องมือหมุนก็อยู่ตรง orbit นี่ครับ อ่าจะหมุนนั่นหมุนนี่ก็ได้ โอเค นะฮะอันนี้ก็คือการเล่นมุมกล้องแต่ว่าถ้าเราจะเล่นแบบอย่างคลิป outro แล้วก็ intro ที่มันผ่านมามีหลายหลายอย่างแบบ พี่พี่ซูมตัวหนังสืออย่างเงี้ย แล้ว ยังไงพูดไม่ถูกนะฮะอย่างเอา intro ให้ดูแล้วกัน ซึ่งส่วนมากผมจะทำแบบนี้บ่อย อืมอ่ะไอ อ่ะนี่ก็ได้ โอเคอย่าง outro นี้นะครับ ว่าข้างหลังจะเบลอนะครับผมจะสอนเล่นมุมกล้องแบบนี้แหละซึ่งเป็นมุมกล้องที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับอ่ะโอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนเลยนะฮะ แล้วก็ นะ new text อ่ะสมมติว่าเรา new text new text มาสองตัว อ่ะแล้วก็เปิด ทรี ดี layer มาสองอันเลย แล้วก็ไปที่อ่า top นะครับ ไปตรง active camera นะครับ อ่ะแล้วก็ปรับเป็น top นะ อ่าสังเกตตรงกล้องนะครับ อ่ะอันนี้กล้องใช่ไหม ก็ต้องเอาตัวอักษรตัวแรกหรือคำนำหน้า สมมติว่า zero zero มาก่อน ก็ต้องเอา เอ่อเอา เอาไว้นั่นแหละ ตัวส่วน Sonic น่าจะเอาไว้หลังกล้องนะ อันนี้ภาพอาจจะเล็กๆหน่อย แต่ถ้าซูมเข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ คำว่า Sonic มันจะอยู่หลังกล้องอย่างนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหม โอเค ต่อไปก็มาดูที่ Animate กล้อง กดตัว P นะครับ Position อ่ะ ต่อไปเราก็มาดู เราก็ทำการ Keyframe นะครับ คือการกดตรงนาฬิกาตรงนี้ แล้วก็ไปตามจำนวนวิที่เราต้องการเลย อ่ะ แต่เครื่องมือที่เราจะใช้นี่ก็คือใช้เครื่องมือซูมนะครับ Track C Camera Tool อ่ะ แล้วก็เราค่อยๆซูม เลื่อนลงมา เลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่เห็นว่า intro นี่มันเบลอที่ผมดูไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือวิธีใส่เบลอที่จริงผมแนะนำนะครับ ก็คือให้ใส่เบลอตัวนี้ อ่า Camera Lens Blur แต่ว่าใครที่แรมไม่เยอะขอเอ้ย ซี พี ยู ไม่แรงเท่าไหร่ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อการ preview ที่เร็วมาก แต่จริงๆผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้แหละ โอเค ให้มาดู อ่า วิธีจะเบลอยังไง ให้ถอยหลัง ค่อยๆถอยหลังนะครับ ให้ปึ๊บ แต่ถ้าเราจะเอาเร็วๆก็ประมาณนี้ อ่ะ ขอเอาเทคเร็วๆแล้วกันเพื่อการ preview ที่เร็วขึ้น โอเค อ่ะ ส่วน zero นะครับ ง่ายๆ ง่ายมากเลยครับ ให้เราปรับตรง blur radius นะครับ จากนี้เป็นศูนย์ ให้เท่ากับ keyframe ตรงกล้องด้วยซ้ำนะครับ ให้เท่ากับ keyframe ตรงกล้องเลยนะฮะ ตรงนี้เราก็ปรับเป็นประมาณ สามสิบ นะ ค่านี้จะได้ไม่แหลก <laughs> นะ ลองสังเกตดูดีๆนะครับปึ๊บ พอซูมมาปุ๊บ เทคก็เบลอพอดีนะครับ นะ มันจะดู smooth นะครับ ดู smooth มาก อ่ะ สามารถใช้ได้ ถ้าคุณผู้ชมต้องการเยอะกว่านี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิม แต่เพิ่มตัวเพิ่มเติมคือเพิ่มเติมใส่ตัวหนังสือเข้าไปอีกนะครับ อย่าง อ่ะ ฟึบ เห็นไหม แล้วก็ทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ คือเอฟเฟกต์ตัวหนังสือ อ่ะ ไปดูที่ Animation Preset นะครับ ไปที่ Preset อ่า แล้วก็ไปที่ Text เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็น Text ตรงนี้ อ่า ผมแนะนำพวก สาม ดี Text นะครับ ที่จริงมีเยอะมาก แต่ว่า หรือ แต่ตัวที่ผมใช้บ่อยก็ อ่า ที่เขียนว่าหาตัว สาม ดี Fly จะมี สาม อันตรงนี้ ใช่ไหม จะมี สาม อันตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ สาม ดี Fly โฟร์ นี่ผมเดานะครับ น่าจะ เนี่ยจะ น่าจะเป็น โฟร์ อะไรที่อย่าง อันนี้น่าจะเป็น Camera อันนี้น่าจะเป็น Rotate Y อ่ะ แต่ที่จริงมันก็มีอีกนะครับ มี สาม ดี Text มีพวก อ่ะ Multi Line อันนี้ผมก็ใช้บ่อย แล้วก็ใช้ตัว Jet Stream นะครับ อ่ะ ลองดู นี่แนะนำนะครับ แนะนำให้ปรับ keyframe แบบเร็วๆนะครับ อ่ะ เราใส่ motion blur ไปด้วย อ่ะ เราลองเปิด motion blur ดู อ่ะ โอเค เอ้ย รู้สึกไม่ work อ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่ะ ลอง ลอง ลองดูดีก่อน incoming ปึ๊บ อันนี้ก็ลองหาลองเล่นกันได้นะครับ อ่า ไฟล์ in ไฟล์ character ไฟล์ word character ก็น่าจะเป็นตัวนี้ อ่า ที่ผมใช้บ่อยนะครับ เห็นไหมว่าตรงสื่อค่อยๆ เห็นไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า อ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ โอเค เรามาดูตรงนี้นะครับ อ่ะ น่าจะใช่ตัวนี้แหละ ดูดีๆ ปึ๊บ ฟึบ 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 นี่กลายเป็นคำว่า Sonic อ่ะ แต่คุณผู้ชมเห็นว่าตัวหนังสือมันจะแบบ เอ้ย พี่ ทำไมมันบังจอนะครับ วิธีไปปรับของผมก็จะใช้ opacity นะครับ ในการกดตัว T ตรงนี้ อ่ะ กดตัว T ตรง Sonic เนี่ย ก็จะขึ้น opacity ขึ้นมา ก็ปรับเป็นศูนย์ แต่ว่าเราต้องเดาด้วยนะครับ ว่าเทคมันจะมาตอนไหน ประมาณเกือบครึ่งนึงก็ปรับไปร้อยหนึ่ง อ่ะ พอดีนะครับ ขยับปึ๊บ เห็นไหมฟืบ อ่ะ ลองดูอีกที อ่ะ ขยับไปอีกนิดนึงก็ได้ อ่ะ เห็นไหมว่ามันจะพอดี โอเค ลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อาจจะแหลกหน่อย เห็นไหม แล้วก็ได้แล้วครับ เอฟเฟกต์ตัวหนังสือลองไปหาเล่นกันได้ เพราะว่าเอฟเฟกต์มีเยอะมาก ผมคงตอบให้ได้ไม่หมด นอกจากต้องไปลองกันเอง ส่วนมากจะอยู่ใน Animate In แล้วก็ Multi Line ส่วนในนี้ผมชอบใช้ตัวนี้มากใน Multi Line มากที่สุดนะครับ อ่ะ คอมเริ่มช้าละ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ศึกษาหรือกำลังหาวิธีทำ intro สวยๆอยู่นะครับอ๋อโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะ แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ